ภาพมุมสูงนะคะให้ทุกท่านได้รับชมนะคะหลังจากที่อธิษฐานจิตเสร็จเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการถวายมือหรือว่ารำนะคะถวายศาลเจ้าพ่อแก้วนะคะหรือว่าเจ้าพ่อแก้วนะคะ และนี่เป็นภาพบรรยากาศนะโยมเพนก็มาเก็บภาพมุมสูงนะคะให้ทุกท่านได้รับชมนะคะสวยงามมากนะคะแต่ว่าที่ตื่นตาตื่นใจก็คือถ้าเป็นพี่น้องชาวบ้านพะเนียดมาแก้บนหรืออมาทำกิจกรรมแบบนี้เราก็จะมีความรู้สึกอีกอีกแบบหนึ่งนะคะแต่นี่เป็นคนต่างถิ่นทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็มารวมกันหลายจังหวัดนะคะมีทั้งเพชรบูรณ์มีทั้งนครสวรรค์นะคะแล้วก็อีกหลายจังหวัดเลยนะคะที่พร้อมใจกันมารำถวายศาลเจ้าพ่อแก้วนะคะที่ชุมชนที่โยมเพนอาศัยอยู่นั่นคือศาลเจ้าพ่อแก้วตำบลพะเนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะเป็นศาลเก่าแก่ของหมู่บ้านของโยมเพนที่กราบสักการะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในหมู่บ้านมานานแสนนานนะคะเกิดขึ้นในสมัยใดอันนี้ไม่มีใครยืนยันได้นะแต่ว่า เป็น ช่วงเราเด็กๆนะหรือว่าช่วงที่ คนที่โยมเพนรู้จักนะแต่ตั้งแต่เด็กๆก็เห็นอยู่แล้วแล้วก็พ่อนะรุ่นพ่อก็บอกว่าตั้งแต่เด็กๆก็เห็นอยู่แล้วนะเลยไม่ทราบว่า เกิดขึ้นในสมัยใดนะไม่สามารถที่จะยืนยันได้นะคะแต่วันนี้รู้สึกว่าอลังการมากเลยนะคะผู้คนมากันเยอะนะโยมเพนว่าน่าจะถึงสองร้อยคนนะคะ แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีการร่ายรำนะคะมาตลอดเลยนะคะแล้วก็ร่ายรำแล้วก็มีการ โปรยทานนะคะตามทางเหมือนเปิดทางนะคะเปิดที่เปิดทาง โยมเพนเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็มารู้มาทราบ กระทันหันนะคะว่าคณะนี้จะมาไม่งั้นอุปกรณ์การถ่ายภาพจะพร้อมกว่านี้นะคะช่วงการจับภาพเพราะว่าบางทีไลฟ์สดนะคะก็จะตะกุกตะกักหน่อยเนื่องจากว่าเมมมันเต็มนะคะ แล้วก็ ออกมาแล้วก็เก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะคะมาฝากทุกท่านให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ